นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ BEINGISAN ประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของชุมชนเก่าแก่และกะ กำลังมีการพัฒนาขึ้นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ บ้านดงแคนใหญ่หรือว่าบ้านแคนที่ท่านผู้ชมคุ้นหูคุ้นเคย กับคำล่ำลือว่าปิ้งไก่สุดแซ่บ และก็เป็นสถานที่พักกินข้าวเซามีแฮงของ ผู้สัญจรผ่านผ่านเดินทาง บนถนนสายนี้นะครับ จากประวัติความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้เพิ่นมีบันทึกไว้ว่า ก่อนสิเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านนั้น หลวงพ่อท้าวเพิ่นเป็นผู้นำผู้พาญาติโยมมาสร้างวัดสร้างว่า สร้างอารามขึ้นก่อนคือวัดแม่กง ด้วยเพิ่นเห็นว่าบริเวณแถวนี้นะครับเป็นดงหนาป่าทึบ เหมาะแก่การตั้งวัดตั้งว่าและกะบำเพ็ญเพียรภาวนาปฏิบัติสมณกิจของสงฆ์เพิ่นก็จังได้ สร้างวัดสร้างว่าขึ้นหม่องนี้ จากนั้นก็ได้มีกลุ่มคนสามกลุ่มนำกันครับ เพิ่นได้อพยพโยกย้าย เข้ามาตั้งบ้านเฮือนอยู่ใกล้ๆวัดที่หลวงพ่อท้าวเพิ่นสร้างขึ้น กลุ่มคนที่ว่าก็มี กลุ่มแรกเพิ่นมาจากทางบ้านปาคานาค่ำ โดยการนำของเฒ่าพ่อใหญ่แก้วแม่ใหญ่คำ ภาคะ เพิ่นเป็น หัวหน้ากลุ่มผู้นำผู้พาครับ ส่วนกลุ่มที่สองมาจากทางบ้านน้ำเต้าหนองแหน กลุ่มนี้ก็มีผู้นำก็คือพ่อใหญ่เมาพ่อใหญ่หนูโฮม ท่องท่าแล้วก็ พ่อใหญ่อุ่นพร้อมด้วยลูกๆหลานๆ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับเพิ่นมาจากพุละทั้งบ้านสังบ้านนาฮี บ้านดงบ้านเก่า เพิ่นก็ได้พากันไหลลังเข้ามาตั้งบ้านตั้งเมืองอยู่ใกล้ๆวัดหมู่บ้านก็ได้ขยับขยายออกเรื่อยๆ จนเป็นชุมชนใหญ่ดังที่ปรากฏ ส่วนว่าชื่อบ้านนามเมืองก็มาจากสภาพพื้นที่ ที่บริเวณนี้เป็นดงป่าไม้แค้นไม้ตะเคียน สำหรับบ้านแคนใหญ่นี่ถูกยกให้เป็นตำบลตำบลหนึ่งครับในเขตพื้นที่ของอำเภอ คำเขื่อนแก้วนี่ มาโดนนานแล้วล่ะครับ ปัจจุบันนี่เพิ่นก็ได้เปลี่ยนสถานะมาเป็นเทศบาลตำบล ชื่อตำบลดงแคนใหญ่ครับ ซึ่งมีพื้นที่ฝั่งด้านทิศเหนือนี่ติดกับตำบลนาค่ำตำบลนาแก เขตพื้นที่ของอำเภอคำเขื่อนแก้ว ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับ ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร แล้วก็ตำบลกลางใหญ่ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบล ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลนาแก ซึ่งเป็นพื้นที่เขตอำเภอเดียวกันฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ของตำบลแคนน้อย อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรคือกันครับ จากที่พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับเห็นพี่น้องชาวบ้านแคนนี่ เพิ่น พากันขายปิ้งไก่ตามไร่ทางนี่เต็มนะครับเป็นพืชนะครับบางคนบางท่านก็เคยมาแวะมาพักมาเซากินข้าวกินน้ำอยู่หลายครั้งหลายหน เพิ่นว่าผู้นำผู้พาหรือว่าผู้ถือกำเนิดเกิดไก่ย่างรสแซ่บหม่องนี้ก็คือนางเก่งบุญเฉลียวนะครับเพิ่นเป็นคนทางพุ่นละทางบ้านกอก ตำบลไทยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล เพิ่นได้อพยพเข้ามาอยู่ ในบ้านดงแคนใหญ่นี่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพิ่นก็ได้นำสูตรไก่ย่างรสเด็ดเนี่ย มาเผยแพร่ให้ลูกๆหลานๆ ปิ้งขายสร้างรายได้กันเรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับสร้างความเป็นอยู่สร้างรายได้ ให้พี่ให้น้องในชุมชนบ้านแคนนี่อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะครับ ปัจจุบันมีบ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเจ้าครับที่ขายไก่ย่างอยู่ริมทางบ้านแคนใหญ่หม่องนี้ ครับได้นำพาพี่น้องท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งบริบทบ้านบริบทชุมชนพร้อมเรื่องเล่าวความเป็นไป กับการตั้งบ้านสร้างเมืองตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันได้ฮู้เรื่องเล่าว ได้เห็นบริบทชุมชนเพิ่นแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับไปพบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ